ใส่กล้องหนูด้วยไหม
ได้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ใครเนี่ย ยินดีต้อนรับสู่รายการหมี
ค่ะ
Channel TV มาทำอะไรครับเนี่ย
มาลองชิม
อ๋อ
บะหมี่
บะหมี่เป็ดย่าง
เป็ดย่าง
โอ้โห นี่มีข้าวกระเทียมด้วย มีน้ำเนื้อหมูด้วยนะครับแล้วก็นี่มีบาร์บีคิวตักเอง อันนี้ก็คือบะหมี่เป็ดย่าง
ใช่ค่ะ
ต่างคนต่างหยิบ
อันนี้ของ
อ้าวใครครับเนี่ย
อืม
สวัสดีครับผู้ชมหน่อย
สวัสดีค่ะ
โอ้โหยกมาทั้งจานเลยอะไรวะเนี่ย
ค่ะ นี่
คืออะไรเนี่ย โอ้โหหมู
ของอร่อย
โอ้โหทั้งหมดนี่คือ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับเนี่ย
สุกี้คิง
สุกี้คิง โอ้โห
เย
โซนนี้จะเป็นโซนซูชินะครับท่านผู้ชม
้
สุกี้คิง
ค่ะ เอาลงเลยนะคะ
อ่ะเอาลงเลยครับ
ไม่พูดพร่ำทำเพลง
มาเสร็จปุ๊บลงก่อนเลย
ค่ะ
อ่ะ
อืม
โอ้
โอ้ยน้ำซุปหอมมากของ
โอ้ของโปรดของโปรดนี่
หอมมากเลย
โปรดลงเลยค่ะของโปรด
ของโปรดของโปรด เอ้ยยังไม่เดือดเลยของโปรด
โอ้โยนก็แรงเลยมาก
ใส่ให้มัน
ใส่ทั้งต้นเลยครับ โอ้ท่านผู้ชมดูตอนเที่ยงคืนนี่เป็นไงบ้างครับ
นี่อย่าเพิ่งลงยังไม่เดือดเลย
อย่าเพิ่งลง
โอ้โห
รอให้มันเดือดก่อนไม่งั้นเดี๋ยวหมู
อันนี้ปกติเราจะสั่งแค่ฟองเดียว ตอนนี้เรามาอีกแล้ว5 ฟอง
อืม
สั่งได้ไม่อั้นนี่นา
อืม
นี่ก็ชีสสั่งได้ไม่อั้น แต่งวดนี้เรามีนี่ไข่ตุ๋นญี่ปุ่น
เย
เป็นยังไง้บ้างอ้าวไปดูกัน
ชิม
อ่ะไหนพิธีกรชิมให้ท่านผู้ชมดูดิแล้วรสชาติจะเป็นเช่นไร นี่ครับ
รอให้มันเดือดก่อนแล้วเราจะได้รู้ว่ามันเป็นเช่นไร
ไก่ตุ๋นญี่ปุ่น ท่านผู้ชมมาร้อนๆเลยนะครับ อันนี้ไม่ได้คือการแสดงนะฮะอันนี้คือกินจริงๆเลย
อันนี้มันอร่อย
ละเมียดละไมมาก ท่านผู้ชมนี่ไก่
กล้องหนูต้องถ่ายไหมถ่ายกล้องเดียว
ถ่ายสองกล้องก็ได้นะจริงๆแล้วอะเพราะว่าเรามีสองช่อง
เนี่ยอย่างเงี้ยมัน ไม่เดือดก็เทได้ มันไม่เหม็นคาว
อันนี้คือข้าว มันจะมีหน้าเนื้อกับหน้าเนื้อหมูนะครับท่านผู้ชม ถ้าเกิดท่านผู้ชมชอบเนื้อก็กินเนื้อท่านผู้ชมชอบหมูก็กินหมูนี่
ใช่
กิมจิของข้าพเจ้า ยกมายกมา
หอมมาก
ของข้าพเจ้า ไอ้เจ้าหมีเอาไหม ไม่เอา
คือเนี้ยมันจะเป็นกระเทียม ข้าวกระเทียมหอมมาก สุดยอด อร่อยอร่อย อร่อยมาก
อย่างไม่ห่วงนี่เลยนะคะ มากับสปอนเซอร์ใจดีนะคะหมี Channel TV กับหมีทีวี หมีวะ Channel วัน นะคะฝากติดตามทุกๆช่องด้วยนะคะ เรามาเริ่มกันเลย โอ้อย่างที่พี่หมีเขาบอกว่า
เหมือนหมูกรอบอ่ะ
โอบะหมี่เป็ด เขาบอกว่าทานยังไงก็ได้นะคะ ให้กล้องเห็นด้วย ให้ทานคำใหญ่ๆนะคะ โกยเข้าไปทีเดียวให้หมดนี่เลย ทำยังไงจะกินได้ บะหมี่หยกด้วยนะคะอันนี้ เป็นไงบ้างคะ อร่อยไหม
อร่อยมาก
สมคำล่ำลือ
สมคำล่ำลือ เยี่ยม
เยี่ยมจริงๆ
ถ้าเกิดอยากรู้รายละเอียดต้องไปดูช่องหมี Channel TV อันแรกๆที่ถ่ายอันนั้นผมมี เขาเรียกว่าอะไรนะ
ดูแบบน่าทานมากเลยค่ะ
เนื้อเรื่องให้ท่านผู้ชมได้ติดตามแล้ว ว่าเป็นของใครกันแน่ไปติดตามดูนะครับ ที่คลิปหมีช่อง หมี Channel TV
แฮ่
นะ
แนบลิงก์ให้ด้วยนะคะ
อันนี้เดี๋ยวผมทิ้งท้ายทิ้งลิงก์ไว้ให้ นี่ครับท่านผู้ชม ข้าวกระเทียม แต่ไม่ใช่ข้าวกระเทียมพูดผิด จะเป็นลูกชิ้นนะครับอันนี้จะเป็นลูกชิ้น นี่ เขาเรียกว่าลูกชิ้นอะไรนะลูกชิ้นมังกร
ลูกชิ้นมังกร
ลูกชิ้นมังกร
ตัวลูกชิ้น
เอาน้องหมีมาใส่
นี่
น้องหมีมาใส่
นี่ท่านผู้ชม โอ้โห
สะกิดนี้
โอ้โห
สะกิดนี้
อืม อือ
อร่อย
นี่ครับท่านผู้ชม
มืด
ไข่ป๊อปสูตรบาร์บีคิว
กล้องไม่ได้นั่งผิด ตำแหน่ง แสงไม่ได้เลยติดคนอื่นอีก
อือหือ
ตอนนี้ก็ต้องตัดออก
อืม
ซูชิ ทุกอย่าง
น้ำ
รวมแล้วค่ะ
ก็ไม่แพงนะ
ไม่แพง
ไม่แพง
อร่อยคุ้ม
200 กว่าบาท
อืม
ไม่ถึง300
ไม่ถึงค่ะ รสชาติดีเนาะ
อืม
ไข่ตุ๋น
ตัดคำหนึ่งมันจะมีชีสไหลออกมา อืม อืม ลูกชิ้นมังกร ใหญ่มาก
นี่หา
อะไรใหญ่มากจ๊ะ
ความใหญ่
อร่อยมาก นี่ท่านผู้ชม มีกุ้ง กุ้งประมาณนี้ ท่านผู้ชมว่าอร่อยไหม
อืม
อืม
เจ๊งอีก
อืม
<laughs>
อาม่าเราจะโดนฟ้องไหม อืม อืม อร่อยมาก นักกินมากันได้เลยนะครับนักกินนักชิม
อร่อยจริงๆ ให้เยอะให้ไม่ยั้ง
อืม
ข้าวญี่ปุ่นจะเป็นเม็ดกลมๆสั้นๆนะคะ
อันนี้คือรายอาหารนะครับ
อันนี้ข้าวกระเทียมโอ้โหควันขโมงเฉงเลยนะคะ อันนี้ หมูผัด บูโกกิ
หมูกรอบ
จ้าเอ
เป็ดย่างหมูกรอบ
ไงคะ นี่ไก่ป๊อปนะคะโอ้เมื่อกี้กรอบมากเลยกรอบกรอบ
นี่คือทำซูชิ
เฟรนช์ฟราย เฮ้ยใครมาเนี่ย
อืม
เนี่ยไก่ป๊อปเฟรนช์ฟราย
อืม
น้ำจิ้มน้ำจุ่ม
อันนี้คืออะไรหมูผัด บูโกกิ
จ้าเอ
อันนี้อะไร
ข้าวกระเทีย
ข้าวกระเทียมแต่อันนี้คืออะไร
ม ข้าวญี่ปุ่นญี่ปุ่น
หอมนะ
หอม
ตรงแล้วฝั่งเนี้ย
เหมือนกันแต่นี้มีปลาด้วย
หนังปลา
หนังปลา
อันนี้เกี๊ยว
เกี๊ยวเจ้าอ๋อเกี๊ยว
เดี๋ยวก็โดนเซ็นเซอร์หรอก
อันนี้บักหมึกซอสพริกหม่าล่านะไม่ธรรมดา
อืม ใช่อันนี้ก็อร่อยนะครับท่านผู้ชม
เนื้อบูโกกิ
หมูผัดบูโกกิ
แช่แดง
นี่
กลิ่นหอม
หอมชวนแล้ว
แล้วก็ยังไม่ อันนี้อะไรคะหม้ออะไรเนี่ย
อ้าวยังไม่ได้กดหยุดเลยเนี่ย อ่ะท่านผู้ชมทานกันก่อน นี่
สั่งไอ้นี่มากินกันไหมพี่หมี
ฮะ
น้ำแข็งใสอ่ะ
อืม อ่ะแล้วเนี้ย
ตักไว้พักหน่อยแล้วมันเย็นอยู่ในเทลง
อ๋อ
ไม่ใช่กินเหลือนะกินกินอีกคำเดียว
อืม อืม
เออ อยู่หน้าหม้อนะคะเลยร้อน
อร่อยมาก นี่ครับท่านผู้ชม นี่เป็นนี้
เนื้อหรือหมูมันสดค่ะ
กินไหมเนี่ย
อืม
มันสดมาก
อืม
มันก็เลยอร่อย มันร้อนด้วย
จะอร่อยกว่าข้าวโพดหรือเปล่า
อืม
อืม
เทียบเลย
อือหือ
ไข่ เต็มเลย
อืม
อืม
วันเสาร์อาทิตย์ตรงนั้นมันต่อคิวอะ ว่าไหมเนี่ย
ร้อนร้อน
อืม อืม
ต้องค่อยๆกินนะครับท่านผู้ชม
ขออีกที่
ร้อน นี่ท่านผู้ชม
หวาน
เยอะมาก ดูน่าเกลียด
หวานเย็น
อันนี้ดีกว่า
หอม
มะนาวอร่อย
ที่นี่เขาใช้น้ำเฮลบอย
ของเขาอร่อยค่ะแต่ว่าเราไม่ชอบหวาน
น้ำร้อนๆกินดีครับท่านผู้ชมน้ำเหมือนไก่ ใส่ถั่วแดงด้วย ถั่วแดงญี่ปุ่นด้วย
น้ำมะนาวอร่อย
สุดยอด
ทางไฟของมันสังเกตนะไฟดวงไหนไหวดับเป็นแถวเลย
อร่อยมาก สำหรับคลิปนี้ เป็นไงบ้าง
ก็ฝากท่านผู้ชมอันเป็นที่รักนะคะหิวมากท้องที่แตก
อ๋อท้องที่แตก
ไปวางด้วยกันนะ
อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วย ติ๊ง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  ทั้งสองช่องเลย
ใช่เห็นหน้าเขานะเห็นไหมน่ะ
หลังติดกล้องอีกตัวอีกโอ้
ด้วย ได้เลย
จ๊ะเอ๋
แล้วก็โปรดติดตามตอนต่อไป
ค่ะคอยติดตามว่าพวกเราจะพาเฮงนะ เขา พวกเราไปเที่ยวที่ไหนทั่วไทยทั่วโลกกดติดตามกันนะคะ สำหรับคลิปนี้เราทั้ง3คนลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ
เที่ยวทั่วไทยเที่ยวทั่วโลก
ใช่ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ ติ๊ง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 
ปิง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 
รักนะ
รักนะ
มีการรักนะด้วย
รักนะคะคิดถึงนะคะใครอยากให้เธอมาอยู่ตรงนี้จังเลยคิดถึงเหลือเกิน FC ที่น่ารักทั่วไทยทั่วโลกเชียร์ แล้วเจอกันนะคะ
จริงๆนะทั่วไทยทั่วโลก
สงสัยต้อง สมัครพนักงานเพิ่มด้วยรับไหม <laughs> ไม่มีคนถือกล้อง โอเคครับสวัสดีครับท่านผู้ชมไปแล้ว อ่ะเอามาบ๊ายบาย
มาบ๊ายบายอีกทีนึงแล้วก็สวัสดีอีกทีนึง
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
แล้วเจอกันใหม่นะคะ
เจอกันใหม่
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ไกลกันแค่ไหน ฉันรู้สึกได้เลยว่ามีเธออยู่ตรงนี้ขอบคุณที่คอยเป็นกำลังใจขอบคุณทุกครั้งที่เธอไม่ทิ้งกัน ฉันจะก้าวต่อไปด้วยรอยยิ้ม